นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีชิงเป่าเกาหาวฟู่ซุนฟู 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 เฮงเฮง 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 รวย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  ทุกท่าน โชคดีมีชัย นะโมโพธิสัตว์โต สีชิงเป่าเกาหาวฟู่ซุนฟู